สวัสดีค่ะทุกคน วันก่อนเนี่ยมีน้องคนหนึ่งมาสอบถามเรื่องของการโอนเงินผ่านบัญชี Paypal นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยนะคะเขายังไม่ได้เปิดให้บุคคลธรรมดาหรือบัญชีส่วนตัวนะคะสามารถเปิด Paypal ได้นะคะ เปิดได้เฉพาะคนที่จดทะเบียนการค้าหรือบริษัทนะคะ อ่าทีนี้น้องคนนี้นะคะเขาก็มีการทำการค้ากับเมืองนอกนะคะ และ ให้เพื่อนของเขาเนี่ยช่วยเปิดบัญชีให้นะ ที่ประเทศสเปนค่ะ ทีนี้คือน้องเขาพยายามจะโอนเงินเข้าประเทศไทยบัญชีของเขาเองเนี่ยมันจะโอนไม่ได้นะคะเพราะการที่คุณไป เปิดบัญชีข้ามประเทศเนี่ยมันก็จะรับผูกกับบัญชีเฉพาะประเทศนั้นๆไปนะคะ ทีนี้คืออ่าเราก็อุตส่าห์แบบช่วยน้องเขาคือแค่สิบยี่สิบเหรียญนะคะแอดมินก็เลยบอกว่าถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวมาแอดมินช่วยรับให้นะแต่เราลืมดูนะคะว่าค่าธรรมเนียมของ Paypal เนี่ย แพงมากนะคะถ้ายอดเงินแค่สิบเหรียญยี่สิบเหรียญนะคะ คือไม่คุ้มเลยนะคะ น้องเขาเนี่ย เขาโอนเงินจากบัญชี Paypal ของเขานะคะ เข้ามาบัญชีของแอดมินเนี่ยสิบเหรียญนะคะ โดนหักค่าธรรมเนียมไปยี่สิบกว่าบาทนะคะเมื่อกี้ไปเช็คดูแล้วแหละว่าค่าธรรมเนียมของ Paypal เนี่ย ถ้าทำรายการ ภายในประเทศไทยนะคะเขาจะคิดค่าธรรมเนียมคือ สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ บวกอัตรา ค่าธรรมเนียมคงที่นะคะ และถ้าเกิดว่าเราทำ รายการเนี่ยนอกประเทศไทยเนี่ยเขาจะคิดค่าธรรมเนียม สี่จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บวกค่าธรรมเนียมคงที่นะคะค่าธรรมเนียมคงที่ตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นเงินบาทนะคะเขาก็จะบวกเพิ่มอีกสิบเอ็ดบาทนะแต่ถ้าเป็นดอลลาร์เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์ ยู เอส นะคะ โอ้โหวันนั้นนะคะก็ลืมดูนะคะ เพราะบัญชี Paypal นะก็จะมีกำหนดขั้นต่ำนะคะว่า ถ้าต่ำกว่า ห้าพัน บาทนะคะคุณจะโอนถอนออกจากบัญชี Paypal ไปบัญชีธนาคารเนี่ย จะมีค่าธรรมเนียมอีกนะคะห้าสิบบาทนะคะ และที่สำคัญคือขั้นต่ำเนี่ย ถอนได้สามร้อยหกสิบบาทนะคะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยอดเงินใน Paypal ต่ำกว่าสามร้อยหกสิบบาทเนี่ย ระบบไม่อนุมัติให้คุณถอนเงินนะคะ เออวันนั้นเราก็เสียเวลามากเลยค่ะสุดท้ายเนี่ยก็ อ่าก็ปล่อยเงินทิ้งไว้ในบัญชี Paypal ไปนะคะ แล้วก็ใช้บัญชีส่วนตัวโอนให้น้องเขานะคะ อันนี้ก็เอามา บอกเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่า ถ้ากรณีที่เราจะใช้บัญชี Paypal ต้องดูที่ยอดเงินด้วยนะคะ ขั้นต่ำที่ถอนได้คือ สามร้อยหกสิบ บาทนะคะและถ้ายอดเงินที่เราถอนต่ำกว่า ห้าพัน บาทเนี่ยจะโดนหักค่าธรรมเนียมอีก ห้าสิบ บาทนะคะ ถ้ายอดแบบเล็กๆน้อยๆนะคะไม่คุ้มเลยนะคะ และเอ่อเท่าที่จำได้ปีที่แล้วนะคะเคยถอนเงินออกจากบัญชี Paypal นะคะ ตอนนั้นคือคุณสามีเขาโอนให้นะคะเป็นค่าของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ
เงินทุกยอดที่เรารับผ่านบัญชี Paypal เนี่ยอย่างเช่นยอด สามพันสามร้อย เนี่ยเขาจะไปคูณด้วย สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ บวกอีกค่าธรรมเนียมคงที่ สิบเอ็ด บาทนะคะ เห็นไหมฮะทุกยอดนะคะก็จะโดนหักค่าธรรมเนียมอย่างนี้นะคะที่รับเข้านะคะ และเวลาที่เราจะถอนเงินออกจากบัญชี Paypal เนี่ย ถ้ายอดเงินเกิน ห้าพัน บาทก็จะไม่โดนหักค่าธรรมเนียมนะแต่ถ้ายอดเงินต่ำกว่า ห้าพัน เนี่ย ก็จะโดนหักอีก ห้าสิบ บาทนะคะ
ค่าธรรมเนียมที่เขาหักไปนะฮะ สูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใช้การโอนเงินนะคะ ถ้าเราต้องการจะ โอนเงินผ่านบัญชีพวกนี้ค่ะลองไปดูของ Western Union กับ ธนาคารดูนะคะอาจจะถูกกว่านี้นะคะ ของ Paypal เนี่ยถ้าเขาไม่มีโปรโมชั่นในส่วนของค่าธรรมเนียมเนี่ย ถือว่าแพงมากนะคะ อ่าอันนี้คลิปนี้ก็แจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ เวลาใช้ การโอนเงินผ่าน Paypal เนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะเขาจะมีกำหนดยอดขั้นต่ำในการถอนเงินออกจากบัญชีด้วยนะคะ โอเคจ้าถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ